อืม สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนัง สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ เจอกับพ่ออุ้ม Football Life อีกแล้วครับ เจอหน้าค่าตากันแล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ด้วยนะจ๊ะ อืม ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับต้นกวักมรกตนะครับ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะ เอามาไว้ในห้องวางไว้บนโต๊ะทำงานนะครับ ก็ ยกออกไปให้โดนดงโดนแดดบ้างนะครับ ก็จะโอเค เมื่อมันอยู่ใกล้กับต้นไม้ที่มีพลังงานบางอย่างนี่นะ ผมมีเรื่องอยากจะมาสื่อสารกับแฟนลิเวอร์พูลสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่า มันกำลังมีคลื่นความถี่คลื่นพลังงานบางอย่างนะครับ ที่มันส่งสะท้อนออกมาจาก เอติฮัดสเตเดียม ที่ผมแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาครับพี่น้อง ตอนเวลาประมาณสัก สี่โมงเย็นกว่าๆ สิบหกนาฬิกากว่าๆ ของวันเสาร์ มันบ่งบอกว่าค่ำคืนนี้และวันอาทิตย์นี้นะครับ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะห้ำหั่นกันสนั่นลั่นโลกา ทั้งสองคู่มีผลต่อ อันดับตารางคะแนน เป็นประโยชน์ของแต่ละทีมเองนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อทีมใดทีมหนึ่ง เช่น ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮม แฟน แมนซิตี้กับแฟนแมนยูก็อาจจะ แฟนแมนซิตี้ก็จะเชียร์เวสต์แฮม แฟนแมนยูก็จะเชียร์ลิเวอร์พูลอ่าเพราะว่ามันมีผลประโยชน์โดยตรง แต่เอาจริงๆแล้วทั้งลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมก็ต้องพยายามเล่นเพื่อชัยชนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ถ้าลิเวอร์พูลชนะลุ้นแชมป์ ถ้าเวสต์แฮมชนะก็ ลุ้น top four แค่นั้นเอง กลับกันครับ คู่คืนวันอาทิตย์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนซิกับแมนยู แฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะเชียร์แมนยูไม่อาจจะละผมบอกเลยผมเชียร์แมนยู ส่วนแฟนเวสต์แฮม ก็เชียร์แมนซี แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อน นะ เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ส่วนแมนซีกับแมนยูเองเขาก็ต้องเล่นเพื่อสามแต้ม เพราะมันก็เป็นประโยชน์ของเขา ถ้าแมนซิตี้ชนะได้ก็มีโอกาสเป็นแชมป์ ถ้าแมนยูชนะได้ หรือมีแต้มก็อาจจะ รักษาความ อ่าเขาเรียกอะไรความได้เปรียบในการลุ้น top four ต่อไปแค่แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร เพราะนั้น การที่กองเชียร์ของอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในประเทศไทยมันมากขึ้นผิดปกติในแต่ละสัปดาห์ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ แต่พลังงานบางอย่างที่ผมกำลังจะบอกว่ามันถูก แผ่กระจายปกคลุมมายิ่งกว่า อาวุธใดๆจาก ประเทศหมีขาวเนี่ยนะครับ แผ่ปกคลุมมาถึงแอนฟิลด์ เพราะตอนนี้เท่าที่ผมดูกระแสในโลกโซเชียลนะครับ ผมเองก็ในช่วงหลังตั้งแต่ ช่องว่างมันเหลือสามคะแนนเนี่ยผมก็พูดถึงการลุ้นแชมป์บ่อยขึ้นเพราะแน่นอนครับไม่มีใครที่ไม่รักทีมเชียร์ของตนเองชอบ ชอบในการที่จะห้ำหั่นกัน แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นแชมป์ว่าวก็ตามแต่ขอให้ได้ลุ้นแบบนี้ทุกปีมีแชมป์เล็กแชมป์น้อยติดมือบ้างแชมป์ใหญ่บ้างก็ว่ากันไป แต่สถานการณ์ตอนนี้นะครับรัศมีรังสีอำมหิตที่แผ่มาจากเอติฮัตเนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่ว่าผมกลัวแต่ผมกำลังจะสื่อสารกับเด็กลิเวอร์พูลแฟนหงแดงว่า คืนนี้ เราห้ามพลาด นะครับ คืนนี้เราห้ามพลาดแม้ว่าทุกประตูลิเวอร์พูลเป็นต่อ แต่ ถ้าพูดถึงโลกฟุตบอลไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ impossible ไม่มี เพราะฉะนั้น กระแสพลังงานในโลกโซเชียลแฟนลิเวอร์พูล เรียกว่าไปเม้นทุกเพจทุกช่องไม่ว่าเจ้าของช่องเขาจะทำคลิปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทีมอะไรก็ตาม นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เด็กหงหลายหมู่เหล่าก็จะไปคอมเมนต์ บางท่านก็มารยาทดีบางท่านก็มารยาททรามอันนี้ก็ยอมรับมันตามตรงนะครับเด็กลิเวอร์พูลมันก็ไม่ใช่ว่าดีทุกคน เช่นเดียวกันกับแฟนทีมอื่นๆนั่นแหละครับ ผมถึงพยายามที่จะรณรงค์ให้ร่วมเชียร์ฟุตบอลกันอย่างสร้างสรรค์ เชียร์ฟุตบอลให้มีเพื่อนอย่าเชียร์ฟุตบอลแล้วสร้างศัตรู เพราะนั้นคืนนี้ ลิเวอร์พูลเล่นก่อนห้ามพลาดเพราะแมนซิตี้จะเล่นทีหลังพรุ่งนี้วันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง ถ้าพลาดขึ้นมา พวกคุณจะเห็น พลังงานที่มันถูกซ่อนเร้นอยู่ปานประหนึ่งว่าภูเขาไฟที่กำลังรอวันประทุเดือดขึ้นมานะครับอยู่ใต้พื้นสนามของเอติฮัตถ้าลิเวอร์พูลสะดุดปุ๊บ แน่นอนครับพลังงานเหล่านั้นมันจะปะทุตูมขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแรงกระเพื่อม มาถึงแฟนลิเวอร์พูลด้วยเพราะฉะนั้นเชียร์ฟุตบอล อย่างมีสติ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยที่สำคัญนะครับก่อนจะคอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติคู่แข่งด้วยเพราะ เขาก็มี สองเท้า เขาก็มีความสามารถ ไม่ใช่แค่ทีมเรานะครับท้ายที่สุดแล้วคืนนี้ลิเวอร์พูลสามแต้มจวดแน่นอนครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหลบใต้ต้นไม้ก่อน